ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนพกนะฮะตัวนี้ก็เป็นปืนพกซ่อนจากค่าย Smith & Wesson นะฮะ มาทั้งกล่องเลยนะครับเนี่ยกล่องสมัยนี้ไม่ใช่กล่องพลาสติกแล้วนะฮะส่วนใหญ่เท่าที่เห็นทุกวันนี้จะทำแต่กล่องกระดาษนะฮะเป็นกล่องรักโลกกันหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล่องสีดำนะครับกล่องกระดาษสีดำ ปืนกระบอกนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจาก PS นะครับ PS เพิ่งซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เพิ่งมีโอกาสเอามาให้ผมรีวิวที่สนามนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ PS มากนะครับรุ่นที่เอามารีวิวให้ชมนี้ก็เป็น Smith & Wesson MP9 Shield 2.0 นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ เปิดกล่องมาก็จะเจอปืนห่ออยู่ในถุงนะฮะ เดี๋ยวให้ดู นี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้ Smith & Wesson MP9 Shield 2.0 นะครับ ก็เป็นปืน Semi Auto นะฮะหรือปืนกึ่งอัตโนมัติใช้กระสุนขนาด 9 มม. นะครับก็ตามชื่อรุ่น MP9 นะครับ มันก็จะอยู่ในสายการผลิต Slimline ของบริษัทสมิธนะครับ คือต้องย้อนไปในปี 2005 นะฮะ 2005 สมัยนั้นสมิธออกปืนตระกูล MP ออกมาเป็นครั้งแรกนะครับก็คือตัวที่รีวิวไปก่อนหน้านี้แหละครับตัวนั้นมันจะเป็นปืนไซส์ใหญ่นะครับแล้ว magazine เนี่ยมันจะเป็นแม็ก2แถวเป็นปืนลูกดกเข็มพุ่งเหมือนกันโครงโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับสมิธขายดีมากประสบความสำเร็จมากเลย หลังจากนั้นในปี 2012 เขาก็เลยออกตัวบางก็คือใช้ magazine แถวเดียวออกมา ตั้งชื่อรุ่นว่า MP9 Shield นะฮะยังไม่เป็น 2.0 นะ ในปี 2012 นะออกมาเป็น MP9 Shield ธรรมดา พอปี 2017 นะครับก็คือเมื่อ 3 ปีที่แล้วก็ออกมาเป็น MP9 Shield เติม 2.0 เข้าไปนะครับ 2.0 ก็บอกให้รู้ว่ามันเป็นการอัปเกรดนะฮะเป็นตัวที่มีการอัปเกรดจาก ตัว Shield ธรรมดานะครับเขาก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของลายด้ามนะครับแล้วก็ปรับปรุงไกปืนให้มันเฉียบคมมากขึ้นระยะไกลสั้นมากขึ้นนะฮะ ก็ทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับ ก็ปรับปรุงไม่กี่จุด แต่ว่ารูปลักษณ์โดยรวมของตัวปืนเนี่ยยังคล้ายๆ MP Shield ตัวเวอร์ชัน2012 นะฮะ สำหรับปืนรุ่นนี้ก็เข้ามาทำตลาดในบ้านเราสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างขายดีนะ จัดว่าเป็นปืนตลาดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สาวกสมิธเนี่ยซื้อใช้กันเยอะนะครับ ปืน Smith & Wesson MP9 Shield 2.0 รุ่นนี้ก็จัดว่าเป็นปืนไซส์ Subcompact นะครับ ก็คือจะมีขนาดเล็กลงไปกว่าปืน Compact ลำกล้องปืนรุ่นนี้มีความยาว 3.1 นิ้ว แล้วก็ใช้ระบบปฏิบัติการแบบระบบเข็มพุ่งนะครับ ก็เหมือนปืนกล็อกเลยนะฮะ วัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยในส่วนของสไลด์ปืนกับลำกล้องทำมาจาก stainless steel นะครับ แต่ว่าเขาก็ทำสีเป็นสีดำนะฮะรมดำด้าน ก็ทำมาได้สวยนะฮะ ซึ่งกรรมวิธีการทำผิวของบริษัท Smith & Wesson เนี่ยก็มีชื่อเฉพาะนะครับ เขาเรียกว่า Armornite บริษัทสมิธเขาบอกว่ามันจะต้านทานการกัดกร่อน แล้วก็ต้านทานสนิมได้ดีนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยจากชิ้นงานในส่วนของสไลด์เนี่ยทำมาดีนะ ทำสีค่อนข้างสวยนะครับ พ่นเคลือบมาค่อนข้างหนามาก แล้วก็เกลี่ยสีให้มันเรียบเนียนทั่วทั้งชิ้นงานเลยนะครับ แต่ในส่วนของลำกล้องปืนเท่าที่เห็นเนี่ยคือถลอกแล้วนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ปืนเดือนกว่าๆนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า PS เจ้าของปืนเนี่ย ใช้ยิงบ่อย ลำกล้องเนี่ยตรงนี้มันเสียดสีมันก็เลยถลอกไปก่อนเลยนะฮะ ก็เป็นปกตินะครับ แต่ในความเห็นส่วนตัวก็เร็วไปนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ก็อย่าไปซีเรียสครับปืนใช้งานนะฮะ ช้าเร็วก็ต้องเป็นรอยอยู่ดี แล้วในส่วนของลำกล้องเนี่ยก็ถือว่าปกติมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเสียดสี ในส่วนของเฟรมปืนก็ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับ โพลิเมอร์ของสมิธเนี่ยมันจะเสริมเหล็กอยู่ด้านในนะฮะ ตัว subframe ด้านในเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กจุดที่รับแรงกระแทกหน้าสไลด์อะไรพวกนี้จะเสริมเหล็กนะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีก ให้ดูรายละเอียดบนสไลด์ปืนนะครับ ที่ด้านซ้ายนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้นะฮะ M&P 9 Shield จริงๆเขาก็จะไม่เรียก M&P นะฮะ เขาจะเรียก MP ไปเลยนะครับ แล้วบริเวณตรง กลางสไลด์ก็จะบอกชื่อรุ่นรุ่นย่อยลงไปอีก M 2.0 ก็คือบอกให้รู้ว่ามันเป็นตัวอัปเกรดนะครับ คือก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีตัว MP9 Shield ที่ออกมาในปี 2012 นะฮะ ตัวนี้ออกมาในปี 2017 ก็คือเป็นตัวอัปเกรด ข้างๆกันก็จะมีโลโก้บริษัทสมิธนะครับ แล้วก็จะมี serration ซึ่งเป็นลายคลื่นนะครับ เอาไว้จับขึ้นลำอยู่ด้านท้ายนะฮะ จริงๆด้านหน้าก็มีนะ มีนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านหน้ามีอยู่นิดหนึ่ง ก็จับขึ้นลำได้ แต่ว่าจะไม่ค่อยกระชับเท่าด้านหลังนะฮะ จับด้านหลังจะดีกว่านะฮะ สไลด์ด้านขวาบริเวณด้านหน้าก็จะบอกชื่อบริษัท Smith & Wesson แล้วก็ที่ตั้งโรงงานนะครับอยู่ที่ Springfield Massachusetts USA นะครับ แล้วก็จะมีคำเตือนตัวสีขาวๆนะฮะ Caution capable of firing with magazine removed ก็เป็นคำเตือนนะครับ ประมาณว่าปืนกระบอกนี้มันสามารถยิงได้โดยที่ไม่มีแมกกาซีนบรรจุอยู่นะครับ ก็คือมันไม่ใช่ safe mag ปืนสมิธบางรุ่นเนี่ยมันจะมีระบบ safe mag แต่รุ่นนี้ไม่มี safe mag เพราะฉะนั้นเขาเลยจะเขียนคำเตือนไว้นะครับ ที่โครงปืนก็จะบอกเลข serial number นะฮะจะเป็นแผ่น plate ที่ฝังอยู่ใน frame ปืน ดูที่ด้านบนสไลด์นะครับ บริเวณ ท้ายรังเพลิง สังเกตดูว่ามันจะมีรูนะครับ รูตัวเนี้ย เหมือนคล้ายๆ indicator นะฮะ คือมองเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดมีกระสุนบรรจุอยู่ เราจะเห็นกระสุนนะครับ สีเงินสีทองเหลืองอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่สีของกระสุนที่เราบรรจุนะฮะ มองเห็นได้นะครับ ถ้าเกิดมีกระสุนบรรจุอยู่ อย่างอันนี้ไม่มีก็จะมองไม่เห็นอะไรนะฮะ ในส่วนของศูนย์ปืน ศูนย์ปืนก็จะเป็นศูนย์ต่อสู้นะครับ เป็นศูนย์เตี้ยๆไม่สูงมาก ทั้งนี้ก็ป้องกันไม่ให้มันเกาะเกี่ยวเสื้อผ้าเวลาชักออกจากซองนะฮะ ก็เป็นศูนย์เหล็กนะครับทำมาจากเหล็ก แล้วก็แต้มจุดขาวไว้ 3 จุด ตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์ night sight นะฮะ ไม่เรืองแสง แล้วตัวนี้ก็จะมีคัน safe ห้ามไกด้วยนะครับ คัน safe ห้ามไกเนี่ยให้มาแค่ฝั่งเดียวนะครับ ด้านขวาไม่มี มีแค่ด้านซ้าย ถ้าจะเข้า safe ก็ดันขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะฮะ ปลด safe ก็ดันลงมา อันนี้ก็เป็นปุ่มค้างสไลด์ ส่วนอันนี้ก็เป็นปุ่มถอดปืนนะครับ ให้ดูในส่วนของไกปืน ไกปืนเนี่ยบริษัทสมิธเขาบอกว่ามีการปรับปรุงมาจากเวอร์ชั่นปี 2012 นะครับ ก็คือทำให้ไกปืนมันคมมากขึ้น แล้วก็ ลดระยะ reset ไกให้มัน reset ไกได้ไวขึ้น มันก็จะยิงซ้ำต่อเนื่องได้ไวมากขึ้นนะครับ ลองเหนี่ยวไกดูนะครับ ไกคมใช้ได้นะฮะ ถือว่าคมมาก น้ำหนักไกเนี่ยโรงงานเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 6.5 ปอนด์นะครับ เท่าที่เหนี่ยวดูก็ประมาณนั้นแหละครับ ใกล้เคียง ให้ดูระยะ reset ไกนะฮะ ผมจะเอานิ้วอุบไกไว้นะ แล้วดึงสไลด์ขึ้นลำ แล้วผมจะปล่อยนะฮะ เนี่ย reset แล้ว สั้นมากนะครับ สั้นมากเลย แล้วตัวนี้เขาก็จะทำโพลิเมอร์ยื่นออกมาหลังไกเนี่ย ตัวนี้ก็คล้ายๆ trigger stop ครับ เอาไว้หยุดไกนะฮะ พูดถึงมิติปืนนะครับ ความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15.5 เซนติเมตร แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 11.7 เซน แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 2.4 เซนติเมตรนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปืนที่บางมากนะครับ บางจริงๆ 2.4 เซนเท่านั้นเองนะฮะ ในส่วนของน้ำหนักปืนนะครับ ปืนเปล่าเนี่ยหนักอยู่ที่ประมาณ 519 กรัม แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีนซึ่งแมกกาซีนเนี่ย เขาแถมให้2ตัวนะฮะมี7นัดกับ8นัดนะครับตัวสั้นเนี่ยจะเป็น7นัด ตัวยาวมันก็จะเสริมส้นมานิดนึงจุได้8นัดนะฮะ มันก็เหมาะกับคนมือใหญ่นะครับ รองรับนิ้วก้อยแต่ผมคนมือเล็กเนี่ยผมคิดว่า7นัดก็โอเคแล้วจับได้กระชับเต็มไม้เต็มมือดีนะฮะ ถ้าเกิดบรรจุเต็ม แม็ก7นัดเนี่ยก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ600กรัม ไม่ได้เยอะเลยนะฮะตัวไกปืนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของข้อพับนะครับ คล้ายๆปืนกล็อกนะฮะมันจะมีไอ้ตัวค้ำยันไกอยู่ป้องกันแรงเฉื่อยนะครับก็คือเวลาที่ปืนตกพื้นกระแทกเนี่ย มันจะมีแรงเฉื่อยที่มากระทำนะครับมันจะค้ำตัวนี้มันจะค้ำไม่ให้ปืนลั่นนะครับ ก็คล้ายๆของกล็อกนั่นแหละครับคล้ายๆกันเพียงแต่ว่านี้มันจะเป็นแบบข้อพับเขาก็ทำให้มันแตกต่างกับของกล็อกนิดหนึ่งนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนกล็อกฟ้องครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โดนฟ้องไปอ่วมแล้วเหมือนกันนะฮะ <laughs> ในส่วนของปุ่มปลดแมกกาซีนเนี่ยก็สามารถย้ายข้างได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ปรับปรุงจากเวอร์ชั่น 2012 ก็คือลายด้ามนะฮะ จะต่างกันนะครับสังเกตดีๆคนละแบบเลยแต่ก็คล้ายๆกันนะฮะ อีกจุดหนึ่งที่มีการปรับปรุงนั่นก็คือในเรื่องของการถอดประกอบนะครับ เดิมเนี่ยมันจะต้องเหนี่ยวไกปืน เพื่อถอดสไลด์ออกมาแต่บริษัทสมิธมองว่ามันไม่ค่อยจะปลอดภัยต่อผู้ใช้งานนะฮะมันอาจจะมีกระสุนตกค้างในรังเพลิงแล้วมันอาจจะลั่นนะครับถ้าเกิดเหนี่ยวไกเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่นะฮะไม่จำเป็นต้องเหนี่ยวไกแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะฮะ ขั้นแรกก็ต้องปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนนะครับซึ่งกระบอกนี้ผมก็เคลียร์เรียบร้อยก่อนรีวิวนะฮะ ดูอีกทีไม่มีกระสุนนะฮะ ลั่นไกทิ้งนะครับ เราต้องค้างสไลด์ครับ เนี่ยครับค้างสไลด์ก่อนนะฮะ สังเกตดูว่ามันจะมีคันล็อกอยู่ตัวหนึ่งเป็นเส้นลวดนะฮะ มองอย่างเงี้ยมองยากแล้วมันมืดด้วย เนี่ยมันจะมี เส้นลวด เราต้องง้างมันมาง้างมาทางลำกล้องนะฮะ ปกติเนี่ย เราอาจจะใช้ไขควงเป็นแบนเล็กๆแหย่ลงไปแล้วก็ง้างแต่อันเนี้ยผมใช้เล็บง้างได้นะฮะ ถอดง่ายกว่าเดิมเยอะนะฮะ ง้างมันลงมา เอาเล็บเอานิ้วกดลงมาเนี่ยคือตัวเนี้ย แหละ นะง้างให้มัน ลงมาสุดอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ จากนั้นเราก็บิด คันล็อกที่อยู่ด้านหน้า คล้ายๆปืนซิกเลยบิดมาให้สุดนะครับจากนั้นก็ปลดสไลด์ ระหว่างปลดสไลด์ต้องประคองไว้หน่อยนะฮะเดี๋ยวมันจะพุ่งพรวดไปด้านหน้า จากนั้นก็ถอดมันออกมาตามรางนะครับ ก็ให้ดูนะครับตัวนี้แหละครับตัวล็อกเนี่ยมันสามารถผลักเลื่อนได้ นะฮะ เราต้องผลักมา ประมาณนี้ ให้ดูนะฮะ ตัวเฟรมปืน จุดที่รับแรงกระแทก แล้วก็แรงเสียดสีเนี่ยเขาจะ เสริมเหล็กนะฮะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างตรงรางเนี่ยก็จะเป็นเหล็ก มันก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ให้ดูในส่วนของสไลด์ปืนนะครับตัวนี้ก็มีสมอล็อกเข็มแท่งชนวนนะครับ ซึ่งสมอมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเหนี่ยวไกง้างเข็มมาเกือบสุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความปลอดภัยมากเลยนะครับปืนตกปืนหล่นก็ไม่ลั่นนะ แล้วก็ในส่วนของ recoil spring ก็จะเป็นแบบ2ชั้นนะครับแบบนี้วัสดุเนี่ยก็ทำมาจากโลหะนะฮะ เป็น stainless steel เป็น guide rod ยาว ให้ดูลำกล้องนะครับ สั้นมากเลย อันนี้ยิงไม่ได้ล้างนะฮะก็จะเลอะๆหน่อยหนึ่ง ชิ้นงานทำมาได้เรียบร้อยนะ งานดีนะฮะทำผิวทำสีมาดีมาก วิธีการใส่กลับนะฮะ ก็ใส่เข้าไปตามรางของมัน ก่อนใส่เราจะต้องง้างไอ้ตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ วิธีการง้างเนี่ยเราดันแมกกาซีนเข้าไปมันก็จะง้างกลับเข้าที่ให้แม็กจะไปดันไอ้ตัวแกนล็อกตัวเนี้ยดันขึ้นมาจากนั้นเราถอดแม็กนะมันก็จะเข้าที่เดิมแล้ว ถือว่าสะดวกสบายกว่าเดิมเยอะเลย จากนั้นก็ใส่เข้าไปตามรางนะครับ ดึงเข้าไปแล้วก็ค้างสไลด์ เมื่อค้างสไลด์เสร็จแล้วก็บิดคันล็อกขึ้นมาด้านบนนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ตรวจเช็คดูนะครับ ถอดประกอบง่ายกว่าเดิมปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ Smith & Wesson MP9 Shield 2.0 ตัวนี้ก็เหมาะที่จะเป็นปืนพกซ่อนนะครับพกพาไว้ยิงต่อสู้ป้องกันตัวระยะใกล้จนถึงระยะปานกลางนะฮะ กระสุน 9 มม. ก็ให้อำนาจหยุดยั้งสูงนะฮะถือว่าอุ่นใจไว้ใจได้นะครับมิติปืนโดยรวมก็ถือว่าบางแบนกระทัดรัดนะครับเหมาะแก่การพกซ่อนมากพูดถึงราคาค่าตัวนะครับพี่ S เจ้าของปืนแจ้งว่าซื้อมาในราคา 70,000 กว่าบาทนะครับอันนี้คือปืนหน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะมีสวัสดิการด้วยนะราคาผมไม่แน่ใจนะครับเหมือนจะเคยเห็นแวบๆก็ 40,000 กว่าบาทหรือเปล่า สวัสดิการกรมการปกครองนะฮะก็ลองไปดูกันนะครับ คราวนี้ผมจะทดสอบยิงนะครับจะลองยิงดูกลุ่มในระยะ 10 เมตรครับด้วยกระสุนซ้อมยี่ห้อที่ผลิตในไทยจำนวน 5 นัดนะครับ เดี๋ยวMa Doo Gun ยิงจบ 5 นัดนะครับ ปืนทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์ดีไม่มีติดขัดนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้าครับ กลุ่มกระสุนเนี่ยเหมือนจะกินซ้ายนะครับ กลุ่มกระสุนกว้างประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะฮะ จะกระจุกอยู่ทางซ้ายนี่เลยนะฮะ ศูนย์รุ่นนี้มันปรับไม่ได้นะครับ เป็นศูนย์ตาย แต่ก็อาจจะพอเคาะได้นะฮะ เท่าที่ดูเนี่ย มันก็จะเหลื่อมๆมาทางซ้ายนิดหนึ่งนะฮะไม่น่าละมันกินซ้าย อาจจะต้องเคาะมาทางขวานะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะลำกล้องสั้นๆแค่ 3.1 นิ้ว ระยะ 10 เมตรนะครับ กลุ่มกระสุนประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ พูดถึงแรง recoil ก็นุ่มนวลนะฮะ recoil นุ่มนวล คุมปืนได้ดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของปืนนะครับ PS ที่ ให้ความอนุเคราะห์นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับสมาชิกผู้ติดตามท่านอื่นได้รับชมนะครับ สำหรับการรีวิว Smith MP9 Shield 2.0 ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะรีวิวปืนรุ่นไหนรอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ